สกร.ระดับอำเภอวังเหนือ ขอนำเสนอ ผลงานดีเด่นประจำเดือนตุลาคม ปีงบประมาณ 2567 ดังต่อไปนี้ การดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัย สกร.ระดับอำเภอวังเหนือ ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ระดับดีเด่น 3 ปีซ้อน อ้างถึงจากยุทธศาสตร์ชาติด้านที่ 1 การจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคงของสังคมและประเทศชาติ มีวัตถุประสงค์หลักในการเสริมสร้างความมั่นคงในชีวิตของคนทุกช่วงวัย จากภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ อาทิ อาชญากรรมและความรุนแรงในรูปแบบต่างๆ ยาเสพติด ภัยพิบัติจากภัยธรรมชาติ จากโรคอุบัติใหม่ และภัยจากไซเบอร์ แผนการศึกษาแห่งชาติ พ.ศ. 2560 ถึง 2579 จึงได้ตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษาที่เกิดจากความก้าวหน้าทางวิทยาการและเทคโนโลยีของโลกยุคศตวรรษที่ 21 วาระเร่งด่วนข้อที่ 1 ความปลอดภัยของผู้เรียน กระทรวงศึกษาธิการมองเห็นภัยที่เกิดแก่นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาที่เกิดขึ้นซ้ำ และส่งผลกระทบต่อสภาพร่างกายและจิตใจในหลายปีที่ผ่านมา เป็นผลให้เป็นอุปสรรคต่อการเรียนรู้และสวัสดิภาพชีวิตของผู้เรียน นักศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษาปลอดภัย มีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์ให้สถานศึกษาสร้างความตระหนักด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานให้เกิดขึ้นในสถานศึกษา วัตถุประสงค์ 1 เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษา 2 เพื่อสร้างระบบการดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษา 3 เพื่อดำเนินงานความปลอดภัยสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ สกร.ระดับอำเภอวังเหนือเข้าร่วมโครงการสถานศึกษาปลอดภัยครั้งแรกเมื่อปี พ.ศ. 2563 ด้วย 2 ปีแรกได้รับรางวัลชมเชย และในปี 2565 2566 และปีปัจจุบัน 2567 สกร.ระดับอำเภอวังเหนือได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น โดยมีแนวทางการดำเนินงานตามระบบ PDCA มีการวางแผนการดำเนินงานร่วมกับบุคลากรของสถานศึกษาตามเกณฑ์ตัวชี้วัด มีกระบวนการดังนี้ 1. สถานศึกษาจัดทำแผนสถานศึกษาปลอดภัย 2. สมัครเข้าร่วมโครงการกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยที่จัดโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน 3. ประชุมวางแผนการดำเนินงานกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย 4. ปฏิบัติงานตามแผนที่วางไว้ โดยการจัดทำคู่มือสถานศึกษาปลอดภัย จัดประชุมชี้แจงแนวปฏิบัติให้ครู นักศึกษา และภาคีเครือข่ายรับทราบ 5. รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย 6. รับการประเมินตรวจสอบการดำเนินโครงการโดยหน่วยงานภายนอกอันได้แก่ กองความปลอดภัยแรงงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผลที่เกิดขึ้น 1. กับผู้เรียน ผู้เรียนเกิดความตระหนักด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี 2. ผลที่เกิดขึ้นกับบุคลากร บุคลากรมีแนวปฏิบัติตนที่ถูกต้องในการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยในสภาพแวดล้อมของที่ทำงาน พร้อมกับรับมือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ 3. ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา สถานศึกษามีสภาพแวดล้อมที่ดี สะอาด ปลอดภัย มีบรรยากาศที่ดี เอื้อต่อการเรียนรู้ 4. ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน ชุมชนมีส่วนร่วม มีความมั่นใจและเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา